นายกรัฐมนตรีปลื้มโครงการสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างรายได้เพิ่มจากการท่องเที่ยวชุมชนแล้ว สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท นางสาวทิพนันท์ ศิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเร่งขับเคลื่อนเพิ่มมูลค่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยตามยุทธศาสตร์ ห้า เอฟ ครับได้แก่ Food อาหาร ฟิล์ม ภาพยนตร์และซีรีส์ แฟชั่น Fighting ศิลปะการต่อสู้มวยไทยและ festival หรือเทศกาลนะครับรวมถึงสินค้าและบริการด้านวัฒนธรรมที่คาบเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจยกระดับรายได้ชุมชนโดยพลเอกประยุทธ์รับทราบรายงานของกระทรวงวัฒนธรรมพบว่าโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งครับนางสาวทิพนันท์กล่าวว่าโดยจากการที่ได้มีการคัดเลือก สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ยี่สิบ ชุมชนนั้นทำให้ระดับการพัฒนาของสุดยอดชุมชนต้นแบบทั้ง ยี่สิบ ชุมชนมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีขึ้นสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวชุมชนจากเดิมก่อนที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยหรือ ซีพอต จากเดิมเกือบ เก้าร้อย บาท เก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ ล้านบาท จำนวนนักท่องเที่ยวเดิม หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปด คน เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยจุดหกสี่ โดยเป็นการเปรียบเทียบจากข้อมูลรายได้ภายหลัง หนึ่ง ปีของชุมชน ที่ได้รับรางวัลสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครึ่งปีของชุมชนที่ได้รับรางวัลสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยขณะนี้กระทรวงวัฒนธรรมกำลังคัดเลือก สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั่วทั้งประเทศ เพื่อส่งเสริมพัฒนาสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับนางสาวทิพนันท์กล่าวต่อว่าพลเอกประยุทธ์มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนรักถิ่นฐานมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยได้เน้นย้ำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนได้จริงครับ